พอบ่ล่ะนี่
บ่ว่าว่าตามหามาใส่เรื่อยอยู่ก็เห็นไว้อยู่ มีมีหลายอยู่วันนี้ก็ฟ้าวซื้อแล้วก็เอามาบ่เบิด
อืม เอ้า เดี๋ยวข้อยสิถอนดอก ข้อยสิไปหาถอนดอก
อืมบ่บ่ก็เห็นไว้อยู่ มาใส่เรื่อยๆนะ
ซุเที่ยเราปลูกน่ะ เราปลูกใส่ตั้งแต่หม้องแดดแดดเนาะ เราบ่รู้จักเนาะ
คันเขาบ่มีห่มเขาก็สูงผาสลับมันเนาะ
แม่น
เกิด
โอ๊ย เขาอ้อมแบบหนาพู้นเดะ หู
อืมอ้อมทั้งข้างอีกบัดนี้เป็นเป็น
เออ
เป็นแนบใบเป็นหลุมๆอยู่บ่เห็นหยังเลยมื้อ
มันมักแนวนั้น หอมเปรย์นั่น เขาบ่มักอยู่หม้องแดดแดดเดะ
อืมบัดนี้พอพอฮอดยามเขาเก็บเขาเกี่ยว คันมันหลายแรงก็หาคนมาถอน ถอน
คันอยู่หม้องแดดแดดนั่นก็สิต้นเตี้ยต้นน้อยใบน้อยน้อย งามอยู่แต่ว่ามันหั้งบ่ยาวใบบ่ยาว สิ มักสิเกิดอยู่นำร่ม อยู่นำร่ม อืม จั่งค่อยหามาปลูกใหม่บัดนี้
อืม